ไปลุยกันต่อครับ เมื่อกี้พัก รับประทานอาหารครับ แล้วก็ <coughs> ตัดสลิงนะครับ ตัดสลิงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่จะขึ้นไปขึ้นโครงต่อนะครับ ตอนนี้ประมาณกำลังจะบ่ายสามนะ วันนี้ก็เป็นช่วงพักหลายช่วง เพราะว่าอากาศ ช่วงกลางวันเมื่อกี้อบอ้าว แล้วก็แดดออกแรงมาก แล้วก็ได้ช่วงได้พักรับประทานอาหาร แล้วก็ได้ตัดสลิงทำทำนี่นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ ได้มาตีสมอครับ ตีสมอให้ตรงด้วย หลายส่วนครับ เยอะมากครับ นี่นะครับ ตอนนี้แรมโบ้ขึ้นประจำการเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แรมโบ้ขึ้นไปก่อนแล้ว แรมโบ้ขึ้นไปก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ แรมบ้านู่นน่ะ งานมีขี้บ่อยนั่นน่ะ งานไม่มีไม่ขี้เลยคนนี้ แรมบ้านะ อ่ะ เดี๋ยวเขาเข้ามาขึ้นนะทำหน้าที่นะ เดี๋ยวผมจะถอยหลังให้ แต่ท่านได้ดู ตอนนี้ขึ้นไปได้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้นนี่คือเสร็จแล้วนะ ชั้นเจ็ดชั้นแปดกำลังขึ้นต่อไป แรมโบ้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองครับ กินข้าวน้อยๆครับทำงานได้เยอะ ถ้ากินเยอะ เวลาขึ้นไปมันจะหนักครับ หนักพุงนะ ตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆก็ ทั้ง ตัวตั้งตัวนอนกากบาทขึ้นไปข้างบนหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะขึ้นไปประกอบให้ครบสิบสองชั้น น่าตอนนี้น่าจะขึ้นในประมาณ สิบชั้น แล้วก็ได้พักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยขึ้นต่อนะ ดูจากกำลังแล้วเพราะว่า เรโบว่าโครงเยอะจริงเยอะมาก สู้ครับ สู้ไป สู้ต่อไปครับ สู้เขา ตอนนี้อยู่ที่วัดละหารไร่นะครับ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะ ถ้า ใครผ่านมาผ่านมาก็แวะมาให้กำลังใจได้นะครับ เมื่อกี้ก็มี เอฟ ซี จาก กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ มาเที่ยวที่วัดก็พอดีก็เห็นปุ๊บ เห็นในไลฟ์สดว่า อ่าจำปาทองพาทีมงานมาขึ้นโครงครับ ก็เลยเข้ามาทักทายนะครับ มาขอถ่ายรูปแบบแรมโบ้แล้วก็มาพูดคุยกับทีมงานครับ ขอบคุณมากครับที่คิดถึงกัน นี่เป็นมุมกว้างๆนะ มุมกว้างๆครับ โอเค เดี๋ยวจะ เก็บภาพบรรยากาศก่อนนะครับ